เม้นให้หน่อยนะคะ ว่าภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า ภาพพี่น้องมาอีกแล้ว บ่มีคนมาโดนแล้วไหมคะท่านผู้ชม
สวัสดีคุณน้อยนะครับ
ตอนนี้ก็มีแต่เจ๊ตังนี่ล่ะก็บุญธรรมนี่ละมา
สุดยอดนะครับ ภาพไม่ชัดนะครับอืมครับ เดี๋ยวฝากไปติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ คุณจอยนะครับ คุณจอยสวัสดีครับ สวัสดีคุณชนาพัชนาพักด้วยนะครับชนาพัฒน์นะครับ อ๋อไม่ชัดนะครับ
ขออนุญาตนั่งเด้อเจ็บขา
คุณว่าภาพก็ชัดนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะขยับดูว่าชัด
จะเอามองนี่บ่ยุงมียุงบ่มานี่
นี่เหมือนเดิม เห็นบ่ครับ
ขอนั่งก่อน
ถ้าไม่ชัดนะครับ ฝากไปติดตามทางช่อง YouTube เลยนะครับ เอฟ ซี เพิ่นมาซองตัวเลขนำหลายคนนะงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นซองเกือบเห็นเกือบแตกสี่ตัวนะครับเพิ่นเห็นแปดสองห้าศูนย์ผลมันออกแปดสองห้าสี่นะครับอ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ
เอฟซีมาบ่ อืม
สวัสดีคุณจอยจอยจอยนะครับ
นี่เด้
สวัสดีคุณชนาพัฒน์นะครับ
บาง เนี่ยบริเวณเอามานี่
อ่ะขอให้โชคดีนะครับ วันนี้นะครับ
ป้านมานี่คือสัตว์ก่อนเมื่อวานแหมเมื่อก่อนแหมมันคือสัตว์แท้
ฮะ เดี๋ยวขออนุญาต ไหว้ปูกันด้วยครับเด้อ
F F เอฟ ซี ว่าเห็นเป็นไอ้ที่แรกว่าสามหาศูนย์แม่นบ่บางคนก็ว่าแปดแปดหาศูนย์แปดหาสองสั่นเขาเจ้าก็มันสิเข่าตัวหากรเนาะ
หืม เอามันเป็นคือเขียนให้ตัวใดกระซอยกันเบิ่งนะครับ
อืมสัตว์คักสัตว์แน่เด้พี่น้อง
ทางไลฟ์สดนะครับ หลายๆท่านบอกว่าไม่ชัดเจนนะครับ ฝากไปติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ชัดเจนมากนะครับ
ช่องเจ๊ตังชัดหรือเปล่าเนาะคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะเอาเก้าอี้นั่งมานั่งนี่เลย
นั่นนะก็อีสูง
เอาเอาก็ได้เจตนาได้จ้ะเจ๊ตังเจ็บขานะคะพี่น้อง
เหลือจุดถูกจุดเปลี่ยนคนนี้
ชัดหรือเปล่า
ป้าเด็กถูก
จุดเทียนจุดธูปให้ปูกัน
รอสักครู่นะครับนะเจนบอลละโอ้ไปแสบในกระเป๋า
ไฟแช็ก นี่เดี๋ยวเอาน้ำเอาน้ำไปตั้งซะก่อนไหม
เดี๋ยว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 ให้แต่งดอกใหม่ก่อนจะฝ่าวเด้อครับเด้อมันนี่แต่งขอเพิ่นเอาจังๆให้มันแตกสี่โตโลดเอากระคักเด้อปูมันนี่เกือบแตกสองรอบแล้ว
ตั้งน้ำซะก่อน เอาออกจากพานกันใส่พานกับใส่พานไปเลยพี่
อืมใส่ผ้าให้เพิ่นไปเลย
ใส่พานไปเลย แต่งขันหาก่อนพี่น้อง อ่ะใครเข้ามาคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ ว่าเห็นเป็นตัวเลขหรือเปล่านะคะ
สี่ตัวนะครับ
ว่าจะได้ก็ขอสองงวดแล้ว
สองงวดแต่ตอน
งวดแรกกับพลาด แต้มเดียวแมันบ่
แต้มเดียวแม่เพิ่นให้เพิ่นเพิ่นเพิ่นให้หยังที่มันออกสี่แปดใช่ไหมหยังน้อจำบ่ได้
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นไปประมาณ วัน
เขาเห็นสี่เขาเห็นไอ้สี่เขาเขาเห็นสามเจ็ดมันออกสี่เจ็ดป่ะ
วันพุธไหมครับ เอ๊ะมันพุธตอนมันหยังน้อแต่ว่ากับผิดไปตัวหนึ่งอ่ะ
พิษแต้มหนึ่งงวดนี้คือกัน
ภายในสี่ตัวน่ะมันผิดไปตัวหนึ่งโอ้ย
อัน รอบเมื่อกี้นี่ก็เกือบแตกสามตัวเนาะพิษไปตัวดึงคือกันนั่นวะ
แมน
อ๋อ นะคะ พี่น้องเอากะ
แปดสองห้าศูนย์น่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผลออกฉลากแปดสองห้าสี่มันผิดแต้มเดียวที่ได้อยู่ ไม่ชัดได้แอดโอ้ยของบุญธรรมมีปัญหาแล้วกล่อง สัญญาณไม่ดี
ชัดไหมคะท่านผู้ชมชัดไหม
ฝากติดตามทางช่อง YouTube นะครับแต่ทางช่อง YouTube ชัดเจนมากนะครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับลงคลิปทางช่อง YouTube นะครับ อีกแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเลขทูปอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ดูในไลฟ์สดอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ
เป็นไดพี่น้องเป็นได หกหนึ่งอาจจะเป็นเก้าหนึ่งก็ได้ด้วยเนาะ ใช่ไหม อันนี้มันเป็นหกหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดครับ เอฟ ซี ว่ะป้าด เอฟ ซี ท่านได้เห็นอยู่ <laughs> ก็จะเห็นตัวที่สามแล้ว คุณทองบอกว่าชัดจ้ะคุณกนกพรบอกว่าชัดนะคะ มันก็จะว่าเห็นอยู่ได้ละของข่อยแสดงว่ากล้องเจ้าว่าเห็นเนาะ แม่นบ่ ได้ยินเสียงไหมเนาะพี่น้องคะ ภาพไม่ชัดเสียงไม่ชัดบ่
เดี๋ยวไปเอาสมุดมาจดก่อนเห็นคัก
อ๋อได้ยินชัดจ้ะว่าสัน เอฟ ซี ว่าคุณแก้วบอกก็ได้ยินชัดนะคะ หกหนึ่งอะไรเอ่ย ตำราวันนี้หกหนึ่งอะไรเอ่ย คุณสุบินบอกว่าขอให้เป็นหกหนึ่งแปดเด้อครับ เอาพี่น้องขอให้ แตกสามตัวเนาะพี่น้องเนาะ หกหนึ่งเก้า ประมาณหกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหกอีกบนนอบานนี่ เนาะ หกหนึ่งศูนย์ว่าสั่นเนี่ยบ่หกหนึ่งศูนย์กับหกหนึ่งเก้าเด้อนั่นหลายท่านนะคะคอมเมนต์มา บอกว่าหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งศูนย์หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งศูนย์นะคะ เอาข่อยว่าเลขอีหยังเนี่ยข่อยก็ว่าหก น่าจะเป็นหกหนึ่งศูนย์หรือเปล่าคะท่านผู้ชม สี่ไม่น่าจะใช่นะคะ
สมาชัดแถพี่น้องก็ว่าบชัดนะ
ชัด
สามห้าแปด
อืม
สามห้าแปดชัดชัดอยู่นะ
อยู่ในจอมพวกปวกวะ
จอมปลวก
มาดูเลขทูปกัน
เดี๋ยวแอดมินจะตัวเลขให้นะครับ สามตัวถ้าใคร ถ้าใครมีดวงจะเห็นเลขใช่ครับใช่ครับ
แม่นอยู่คันผู้ใดเพิ่นอยากให้ไผนะผู้นั้นเพิ่นสิเห็นเลขชัดๆเลย นะคะ
เอาที่โตแอดมินเห็นนะครับ เบิ่งเดี๋ยวแอดมินจะจดให้ใส่กระดาษให้เบิ่งชัดๆนะครับที่เห็นที่ชัดเจนที่สุดนะครับตอนนี้คือ สามห้าแปดนะครับสามห้าแปด
เอาอันนี้หกหนึ่งแปดไหมที่แรกว่าเก้ามันน่าจะเป็นแปดได้ไหมนี่ พี่น้อง สรุปแล้วจะเป็นหกหนึ่งแปดนะคะ
สามห้าแปดนะครับที่มองเห็นนะครับ ให้ห้างเดียวนี่แหละครับสามห้าแปด ให้ตัดวินวินเอาด้วยครับเด้อที่แอดมินเห็นนะครับ รอเลขทูบนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเห็นแล้วสองตัวเลขทูบ หกหนึ่งนะครับ
หกหนึ่งอะไร
เหลือรอตัวที่สาม
ก็มันเลขเก่าบ่เบิ่งเบิ่งท่าเบิ่งเลยเด้อ โอ้ยยันแม่นเก่าอยู่บ้านนี่ มันเก่าคือแปดพี่น้อง น่าจะเป็นหกหนึ่งเก้า เก้าแน่ๆเลย ใช่ไหมถ้าแปดมันคงไม่โค้งอย่างนั้นอ่ะ อ้าวหรือว่าแปดเนาะ เอาเอาจะได้บาทนี่เอารอดู หกหนึ่งเก้า ออกมาแล้วค่ะผลสรุปนะคะก็คือจะเป็นหกหนึ่งเก้านะคะ อ๋อ เอฟ ซี
เป็นเห็นตัวใดเนี่ยที่ได้เขียน
เอาเอฟซี ประเทศหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งแปดสรุปเลขทูบเนี่ยมันจะเป็นเป็นตัวเลขที่ชัดๆก็คือหกหนึ่งเก้านะคะท่านผู้ชม
เก้าวะ
แมนหกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้านะครับ
อ่ะเฮงๆรวยๆค่ะ
เลขทูปหกหนึ่งเก้านะครับเลขทูป
ใครเข้ามาก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ
อ่ะตำลาวมาแดงด้วยครับเด้อ ไอ้บุญมีตำลาวเย็นนี้นะครับ
อย่าลืมเก้าเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหก เอฟ ซี ว่ะ ฮะ
กับเพื่อนตัดเอาเนาะ
เขียนเขียนเลยเก้าเก้าหนึ่งเก้าแล้วก็หกหกข้างล่างเงาๆสามตัวเรียงแถวเออนั่นแหละ นั่นแหละเขียนเงามาเลยนะ
เก้าเก้า
เก้าเก้า หนึ่งเก้า แล้วก็หนึ่งหก
โอ้ตรงกับเลขถูกเลยครับ เก้าเก้า
คือต่อเงามาเลยเห็นไหม
หนึ่งเก้า อาจจะตีลังกาเป็นหนึ่งหกเนาะ
หนึ่งหกยังอันนั้นมันก็หนึ่งหกอยู่แล้วหกหนึ่งเนาะ
ตรงกับเลขทูปพอดีนั่นเนี่ย
เอาหนึ่งหกศูนย์นั่นเด้หก
ตรงกับเลขทูปพอดี
หกหนึ่งเก้า ก็เลขทูบนั่นแหล้วเพิ่นแปลเลขทูบให้ได้นี่
อ่ะ อืมตำลาววันนี้นะครับ
อ่า แปลเลขทูบนะคะตามนี้นะคะ
นี่ ตำลาว
ตามราววันที่ยี่สิบหกนะคะท่านผู้ชม
วันที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกสคนะครับ
ตำราวันที่ยี่สิบหกสคนะคะ หกสิบเจ็ดนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งเบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สาม เก้า หก เก้า สอง แปด ศูนย์ ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะดวงไม่ดีดวงตกสามารถทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆสวัสดีค่ะ